ข้อเท้า สองอัน แล้วก็สร้อย สังวาล ตัวนี้ที่ใส่ด้านหลังค่ะ ตัวนี้ที่ใส่กระบังด้านหน้าค่ะ ดอกไม้ทัดหู สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปด้วยกันนะคะ วันนี้จะไปรำแล้วค่ะนะคะ ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดก็ได้เท่าที่ได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศเราก็จะ adapt เอาอะไรที่ใช้ได้และก็ง่าย เพราะว่าวันนี้ทำอาหารด้วย ก็จะถอดนี่ออกแล้วก็ทำอาหารต่อนั่นเองนะคะ ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนไปรำด้วยกันค่ะ เพราะว่าด้วยตัวเองแล้วไม่ใช่นางรำมืออาชีพนะคะ แต่ว่าชอบตั้งแต่ย้ายมา 13 ปีแล้วก็เริ่มฝึกใน YouTube ดู YouTube ก็ฝึกไปด้วยนะคะ ก็เลยชอบมาจนถึงทุกวันนี้แล้วทุกคนก็เห็นแล้วก็จ้างไปรำนะคะ ก็เลยไปนะคะ เงินไม่ได้เยอะมากมาย แต่ก็คือมันคือความสุขที่เราได้โชว์ประเพณีไทยของเรานะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกของปีที่จะได้ไปรำก็เลยมาขอกำลังใจจากเพื่อนๆไปด้วยกันค่ะนะคะ แล้วในการรำนะคะ อาจจะโชว์เพลงไม่ได้เพราะเพลงติดลิขสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราไปด้วยกันนะคะ ตามมาค่ะ เตรียมสถานที่นะคะ Very busy. That's okay. Thank you.
เลยอดดูรำเลยค่ะ เนื่องจากว่าตั้งกล้องไว้แล้วก็กดอัด นึกว่าตัวเองอัดเรียบร้อยแล้ว พองานเสร็จมาดูไม่ได้อัดเลยค่ะ เอาไว้โอกาสหน้านะคะ ถ้าได้รำเดี๋ยวจะให้เพื่อนไปอัดให้ จะได้มั่นใจว่าได้อัดมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ รำไม่สวยหรอกค่ะ แต่อยากเอามาให้เพื่อนๆช่วยติชม และเป็นกำลังใจให้ เผื่อว่าคนไหนที่รำเก่งจะได้มีแนวเข้ามาแนะนำให้ได้บ้าง ขอบคุณนะคะ